Far Cry 6 กับพื้นที่ความจุระดับน้องๆ 54.83 กิกะไบต์บนเครื่อง PS5 ส่วน Xbox Series นั้นก็น้อยลงมานิดหนึ่งก็คือ 50 กิกะไบต์และเกมระดับ 3AA นะครับก็เริ่มเข็นออกมากันแล้วในช่วงปลายปี 2021 นี้ และปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นปัญหาหรือไม่เป็นปัญหาก็ได้ กับคนที่ได้เป็นเจ้าของเครื่อง PS5 แล้ว นั่นก็คือขนาดพื้นที่ความจุในตัวเครื่อง ที่ให้มานั้นมันดูน้อยไปหน่อย ถ้าแกะเครื่องใหม่ๆออกมาเลยนั้น ก็มีให้มาเพียงแค่ 667 กิกะไบต์ถ้าคนที่เล่นสายแผ่นนั้น แทบจะไม่ได้รับผลกระทบเลย เรื่องของขนาดความจุระดับนี้ แต่สายไฮบริดแผ่นก็มีดิจิตอลก็ได้ เชื่อว่าคนกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นอย่างมากแน่นอน หากมีเครื่อง PS5 อยู่ในมือ อย่างน้อยก็ต้องมีการสมัคร PS Plus รายปี หรือรายเดือนพ่วงมาด้วย เพราะเกมฟรีที่แจกให้ในแต่ละเดือนของคนที่มีเครื่อง PS5 นั้น มันดูคุ้มค่าอยู่ ใช่หรือไม่ และปัญหานี้เองที่จะทำให้เหล่าเกมเมอร์เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรม และนิสัยของการเล่นเกม ทีละนิด ทีละนิด จากที่เล่นเกมเกมนั้นจบลงก็ลบเกมนั้นทิ้งไป แล้วก็หาเกมใหม่มาเล่นต่อ กลายเป็นเกมนั้นก็ดี เกมนี้ก็สนุก สุดท้ายก็จะกลายเป็นสายดองซะงั้น ใช่หรือไม่ ถ้าหากคนที่ต้องการซื้อความสะดวกสบาย ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าพื้นที่จะเต็มหรือไม่เต็ม จะลบเกมนี้ออกดีไหม หรือเก็บไว้ก่อน การมาของเฟิร์มแวร์ตัวล่าสุดของ PS5 นั้น ก็ได้ปลดล็อกให้เครื่อง PS5 เพิ่มความจุพื้นที่ในการเล่นเกม PS5 ได้แล้ว ตั้งแต่เมื่อช่วงกันยายนเดือนที่แล้ว แต่หลายๆคนก็ยังคงลังเลอยู่ใช่ไหมครับ และเหตุผลหนึ่งที่มีผลต่อการตัดสินใจอย่างมากเหนือสิ่งอื่นใด รวมถึงตัวผมด้วยนะครับ มันก็คือราคานั่นเอง เพราะราคาของ SSD แบบที่ใช้กับเครื่อง PS5 นั้น ดันต้องเป็นสเปคพื้นฐานที่เป็นมาตรฐานใหม่สุดๆ กับผู้บริโภคในตลาด แต่ถ้ากลุ่ม High-End Hardcore หน่อย ก็มองว่าไม่ได้เป็นเทคโนโลยีที่ใหม่มากสำหรับเขา แต่สำหรับคนปกติปกติ หรือคนส่วนมากทั้งโลกนั้น Interface PCI Express เวอร์ชัน 4.0 บนตัว SSD ที่ PS5 ต้องการนั้น มันช่างราคาสูงซะเหลือเกิน แถม PS5 นั้นยังมีขอเพิ่มอีกนะครับ ว่าควรมีความเร็วในการอ่านข้อมูลนั้นอยู่ที่ 5,500 เมกะไบต์ต่อวินาที โดยราคาก็เริ่มสตาร์ทกันตั้งแต่ 6,000 ถึง 10,000 บาท กับขนาดพื้นที่ความจุ 1,000 กิกะไบต์หรือ1เทราไบต์ก็แล้วแต่ยี่ห้อ ซึ่งตรงนี้ผมเคยทำข้อมูลไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ในเรื่องของ SSD ยกทัพอัปเกรด เพื่อรองรับเครื่อง PlayStation 5 แต่ถ้าเลือกขนาดความจุต่ำลงมา เช่น 500 กิกะไบต์หรือ 250 กิกะไบต์ราคามันก็ถูกลงมาอีกนะครับ แต่บางทีมันไม่สุดไงครับ ใช้แป๊บๆ ข้อมูลอาจจะบันทึกเต็มแล้ว แต่ขนาด1เทราไบต์นั้นก็ใช้กันแบบยาวๆได้เลย ก็เลยเป็นขนาดที่ค่อนข้างนิยมมากที่สุด จนล่าสุดนะครับ ข้อมูลจากช่อง Digital foundry ได้นำ SSD ที่มีประสิทธิภาพที่ต่ำกว่าที่ PS5 ต้องการ มันก็คือยี่ห้อ WD รุ่น sn750se นะครับ ขนาดความจุ 250 GB เขาเล่นเอาตัวต่ำสุดเลยนะครับ ที่สเปคนั้นมี speed การอ่านอยู่เพียงแค่ 3,200 เมกะไบต์ต่อวินาที เรียกว่ามีความแตกต่างกับความเร็วการอ่านที่ PS5 ต้องการ คือ 5,500 เมกะไบต์ต่อวินาที เกือบเกือบ 50%เลยทีเดียว และก่อนการใช้งาน SSD พวกนี้นะครับ ตัวเครื่อง PS5 นั้นจะต้องทำการตรวจประสิทธิภาพของตัว SSD รุ่นนั้นนะครับ ว่ามีความเร็วในการอ่านอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งเราก็ทราบกันนะครับ ว่าระบบที่ PS5 ใช้ตรวจสอบนั้น ดูไม่ค่อยจะตรงกับสเปคความจริงเท่าไหร่ เช่นก่อนหน้านั้นรุ่น SN850 Black นะครับ ขนาด1 TB สเปคหน้ากล่องคือความเร็วการอ่านนั้นทำได้ถึง 7,000 เมกะไบต์ต่อวินาที ส่วน PS5 วัดได้อยู่ที่ประมาณ 6,500 เมกะไบต์ต่อวินาที ก็พอที่จะรับได้ใช่ไหมครับ เพราะมันคงมีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้างเล็กน้อย แต่พอมาเป็นตัว sn750se นะครับ ขนาด 250 GB สเปคบอกไว้ว่า 3,200 เมกะไบต์ต่อวินาที แต่บน PS5 กลับทำความเร็วไปได้ถึง 5,100 เมกะไบต์ต่อวินาทีเลย ซึ่งดูแล้วมันก็แหม่งๆไปหน่อยใช่ไหมครับ หรืออาจจะมีระบบ boost ความเร็วให้เพิ่มขึ้น แต่ก็เอาเหอะนะครับ ว่าในเมื่อ PS5 ยอมให้ทำงานได้ ทาง Digital Foundry ก็ได้ทำการทดลองกับตัวเกม Ratchet and Clank Rift Apart ที่เป็นเกมทำมาเพื่อเครื่อง PS5 โดยเฉพาะเลย ปรากฏว่าการใช้งานนั้นมันค่อนข้างน่าตกใจ ที่ทำงานได้ค่อนข้างเหมือนปกตินะครับ ทั้งความเร็วในการโหลดฉากต่างๆ ถึงจะช้ากว่าบ้างก็ตาม แต่ก็เป็นแค่เศษเสี้ยวระดับ 1-2 วินาที ซึ่งในทางทฤษฎีอาจจะใช่ว่ามันมีความต่าง แต่การใช้งานจริงแล้ว ความต่างระดับนี้แทบไม่รู้สึกกันเลย ส่วนเรื่องของการใช้งานระหว่างที่เล่นตัวเกมนั้น อาจมีบางจุดที่ frame rate นั้นมีกระตุกหรือ drop บ้าง แต่ก็เป็นแค่เศษเสี้ยววินาทีเช่นกัน จึงอาจจะบอกว่าไม่ได้มีความแตกต่างกับตัวรุ่นท็อปรุ่น SN850 มากจนเกินไปเลย แต่กับการใช้งานในการคัดลอกข้อมูล หรือการโยกย้ายข้อมูลไปมานั้น สร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจนมากกว่า จะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับกับการใช้งานวิธีนี้ ก็คือการคัดลอกถ่ายโอนข้อมูลไปมา อย่างเช่น เพื่อนๆมีเกม Cyberpunk นะครับ แบบดิจิตอลเก็บไว้ในพื้นที่เก็บข้อมูลบนตัวเครื่อง PS5 อยู่แล้ว กับขนาด 100 GB สำหรับเกมนี้ และต้องการจะโยกทั้งตัวเกมนี้ไปไว้บน SSD WD รุ่น SN750se ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ เช่น ไม่อยากจะลบเกมออกแล้วไปดาวน์โหลดมาใหม่ ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นใช่ไหมครับ ซึ่งในการทดสอบด้วยวิธีนี้ทาง Digital Foundry เขาได้ทำการทดสอบวิธีนี้ด้วยกันกับ 3 เกม ก็คือ Cyberpunk ขนาดความจุประมาณ 100 GB Avenger ขนาดความจุประมาณ 100 GB เช่นกัน และสุดท้ายกับเกม Ghost Tsushima กับความจุประมาณ 60 GB ปรากฏว่าเกมแรกเลยนะครับ ก็คือ Cyberpunk นั้นใช้เวลาคัดลอกถ่ายโอนข้อมูลนั้น นานแบบหลายเท่าตัวเลย และก็มีความแกว่งของเวลาด้วยนะครับ เพราะเขาทำการทดสอบ 3 ครั้งนะครับ เหมือนกัน เวลาก็ไม่ได้ตรงกันสักครั้งเลย ก็คือครั้งแรกได้ประมาณ 12 นาที ครั้งที่ 2 ประมาณ 9 นาที ครั้งที่ 3 ได้ประมาณ 13 นาที แต่สำหรับรุ่น SN850 นั้นใช้เวลาถ่ายโอนตัวเกม Cyberpunk 1 นาทีกับอีก 10 วินาทีเท่านั้นทำให้เห็นความแตกต่างเรื่องเวลาของการคัดลอกถ่าย
If you need to impress,
โอนข้อมูล
look to this class alone.
อย่างมาก แต่นะครับทำไมตัวเกม Avenger นะครับที่มีขนาดความจุใกล้ๆกับ Cyberpunk เกือบๆ100 GB แต่กลับทำความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลได้ที่แตกต่างกับรุ่น SN850 ไม่มากจนเกิน
With these wheels, no expense will be spared, no
ไป ระหว่าง 1 นาที 17 วินาที
Their plush interiors decked out in all the latest tech, while you get to sit back and enjoy the ride.
กับ 3 นาที 26 วิ ทั้งที่ ขนาดตัวเกม นั้นมีความจุที่ใกล้เคียงกัน ก็ทำให้น่าคิดใช่ไหมครับต่อไปก็ลอง
Masterful engineering and practical design,
test การถ่ายโอนเกม Ghost of Tsushima กับขนาด 60 GB ก็
trucks and tanks are what you need power and
ใช้เวลาที่แตกต่างกันหลายเท่าตัว คล้ายๆกับ Cyberpunk และการทดสอบนี้ทำให้น่าคิดนะครับว่าความเร็วการถ่ายโอนข้อมูลนี้
These monsters are literally unstoppable.
อาจจะอยู่ที่การพัฒนาตัวเกมต่างๆ ว่ามีโครงสร้างแบบใดเป็นตัวแปรด้วย เพราะเกม Avenger ที่มีความจุใกล้เคียงกับ
These are for Jews who love the smell of exhaust and the roar of steel
Cyberpunk นั้น แต่ ทำเวลาในการถ่ายโอนข้อมูลได้เร็วขึ้นกว่ามาก
Their powerful engines and exchangeable parts make them perfect for tuning.
ดังนั้นจึงจะพอ บอกได้ว่า SSD ของ WD รุ่น sn750se นั้นเป็น SSD ที่มีราคาถูกและก็ประหยัดสุดๆ กับมาตรฐาน PCI Express
Whether it's street racing, running from the NCPD, or just showing off in the streets,
4.0 ที่รองรับการทำงานบนเครื่อง PS5 ได้เพราะ ราคาในตลาดตอนนี้ ถ้ารุ่นขนาดความจุ 250 GB นั้น
with these high-power beasts, you'll have only respect.
เริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ 1,700 บาท ส่วนขนาด1 TB ก็อยู่ที่ประมาณ
If you need speed and armor, the Hypercar class is for you.
3,800 บาท ถือว่ามีราคาที่ ถูกกว่า รุ่น SN850 อยู่เกือบเท่าตัวเลยทีเดียว
It needs precise bodywork built-in LiDAR arrays,
แต่อย่าลืมนะครับว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในการติดตั้ง
and expensive interiors.
heatsink ระบายความร้อนด้วย และก็ต้องยอมรับความเสี่ยงในอนาคตไว้ด้วย หากมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการพัฒนาตัวเกมที่ต้องการในการอ่านข้อมูลที่สูงขึ้น อาจจะประสบปัญหาในการ
We'll take you places you never dreamed you'd go.
เล่นเกมใหม่ๆในอนาคตได้ เพราะ sn750se นั้นไม่ได้เป็นสเปคที่ทาง PlayStation 5 แนะนำ
Oh, and original vehicles are not all you'll find in 2077. We also found room on our roster
เลย ดังนั้นก็อยู่ที่การตัดสินใจของ เพื่อนๆแล้วว่า
some true automotive icons.
sn750se จะคุ้มค่าในการใช้งานของเพื่อนๆหรือไม่ รวมถึงระยะเวลาการโอนถ่ายข้อมูลที่ช้ากว่าปกตินั้นได้หรือไม่ และถ้าเกิดใช้งานไม่ได้หรือไม่โดนใจ มีอุปกรณ์อื่นๆ ที่จะรองรับไปใช้งานต่อหรือไม่ หรือยอมขายต่อมือสองแบบขาดทุน เมื่อการทำงานนั้นใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิม และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารของเครื่อง PS5 ที่ทาง aconztv นำมาฝากกันในครั้งนี้ สวัสดีครับ
PlayStation。